ไอ้นี่ทำได้ไหมเนี่ยอยากรู้อ่ะ เอ้ยอันนี้
ลุงไม่รู้อ่ะ ลุงก็ไม่รู้อ่ะลุงทำไง ความจริง
ผม
ลุงก็ไม่รู้ว่าลุงจะทำมันทำไม
เออ มันทำไม่ได้เหรอ ทานกับไอ้เนี่ย
กับ
กับสาหร่ายอ่ะ พอเราเอาทำเป็นบล็อกอะมันทำได้นะแต่พอเราเอามาทำเป็นทอดอะไม่ได้หมายความว่าไงอะ ทำไมมันทำไม่ได้อะ
ลุงปวด
ผมงง พอเราจะมาเดินเราจะมาลงถ้ำกันสักหน่อยกันนะ
ลุงเหรอ
เพราะว่าอุปกรณ์เราก็แสนจะน้อยนิดแทบเราก็เราขัดสนหน่อยนะ
ลุงเมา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  ลุงเจ้าเจ้าเจ้า
ทางไปเลย
เจ้าเจ้า
จะขุดดิ่งมาก
ไหลไหล
ถ้าขุดดิ่งไปนี่ผมว่าโอกาสตายกับการรอดเราจะคนละ ครึ่งเลย ผมจะไม่ตกลาวานะ อะไรอ่ะ บรา เหรอ โหเฮ้ยเจอเหล็กเรียบร้อย เจอเหล็กแล้ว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  ผมนี่เหล็กเลย นี่เหล็กเลยก็นะนี่ อะไรคนเนี่ย
ฮะ อะไรวะ
ผมก็หาเหมือนกันเนี่ย
ฮะ
โห โอ้ อุ้ยยังมีอีกเหรอโห โหยังไกล มาครั้งนี้ปุ๊บโอ้โห11ก้อนยังเงียบเลย จึ๊บ เราก็กันไม่ได้นะ แล้วทีนี้ทำไงเหรอ นี่จะเป็นจุดดึงนะจุดดิ่งจุดโดด
มักน้ำพริกลุงดีกว่า
ที่จะเอ้ย เฮ้ยลุงข้างบนมีถังน้ำไหม
ลุงเหรอ
ถังน้ำอ่ะ
อาจจะมีอ่ะเดี๋ยว
รีบโยนน้ำมาหน่อยจากน้ำมาด้วย
ได้
ใช้อาสาด้วยแหละ
ได้ ถังน้ำไม่มีเอาอันนี้ไปก่อนนะใช้ได้เหมือนกันแหละลุงรับ
ฮะถังน้ำไม่มีเลยเอานี่ไปก่อนคือคุณลุงใช้อะไรอ่ะถ้าถังน้ำไม่มีน้ำก็คุณใช้อะไรอ่ะ
ลุงใช้น้ำสะอาดมันเป็นน้ำสะอาด ได้เดี๋ยวลุกขึ้นไป
ใส่อ่ะ
เลยอะไรอ่ะ อะไร
เอามารีบเอาน้ำ
ทำไมต้องใช้น้ำ
รีบโยนน้ำมาผมต้องการน้ำ เฮ้ย เฮ้ย รีบเอาน้ำอะไรเนี่ย
เลยลงไปลงไปลงไปลง้
น้ำอะไรเอ้ย โอ ยมัน
ไปน้ำไม่ดู
แล้วถังน้ำอ่ะ
เป็นน้ำอมฤต เลย
ถังน้ำ ผมคือการถัง
ไอ้มี
แล้วที่ใช้เกียวอ่ะ
เอานะเอาฟันปลอมลุยก่อน
เอาฟันปลอมมาเลยงั้นนะ เอาฟันปลอมมา
อะไรเสียงตึกวะ
ไม่ไหวแล้วผมโกรธแล้ว ผมจะละว่า
ความจริงมันเป็นถังเก็บเยี่ยวลุงอะ
ฟันปูฟันลุงเป็นอย่างงี้เหรอผมรู้อะ
แต่เป็นถังเก็บ
ผมก็นึกว่าเอเลี่ยนนะ
ลุงขอบอกอะไรอย่างนะ มันคือถังเก็บเยี่ยวลุงไง
รู้เขียวสีเหลืองเหรอไม่ใช่สีเป็นสีอะไรเนี่ย
ลุงกินน้ำเยอะไง
ผมไม่ใช่มนุษย์แล้ว อุ้ย เจอสี เราจะแรกก็คือตามอาณาเขตก่อน
โอ้ฟันปลอมหายอะลุง โอ้ยลุงใช้ไม่ความจริงเป็นฟันปลอมลุงนั่นแหละแต่ว่า ลุงใช้ชีวิตลำบากอะดิลุงจะกินข้าวไงลุงเคี้ยวไม่ออกนี่
ไม่ต้องเคี้ยว
พูดหน่อยนะ
กลืนไปเลย
พูดไหนดิ
มีอะไรครับ แค่ สิ่งที่ลุงก็คือตาภาพงัวอากาศร้อนปกติ
พูดแบบนี้
40 องศา ไม่ได้พูดอะไรนะเมื่อกี้ หอมจริงๆใครพูดตามว่าใส่เสียงสะท้อนนะ
อ๋อจริงๆ เสียงสะท้อนนะ ว่า
ใครขยับก่อนเป็นเกย์
ใครขยับก่อนเป็นเกย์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 
โอเค โอเคผมรู้แล้วว่าใครเป็นเกย์คือเสียงผมอีกเสียงนึงไงล่ะ อุ้ย
เจอของไหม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 
อะไรวะนะ โอ้โหเป็นลิงแล้ว
เจอของไหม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 
ลุงเหรอ
ลุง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 เอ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 ง
มาตั้งแต่ตอนไหนครับเนี่ย
เจอของมากไหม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 
ไม่เจอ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 กลับบ้านไปเลยกลับบ้านไปเลยกลับบ้านไปเลยกลับบ้านเลยไม่เจอเหล็กไม่เจอเหล็กไม่เจอเหล็ก
คิปเปอร์ระเบิดกอง
ไม่เชื่อโมโมหลักฐาน ไม่เชื่อโม
โอ้ผมเยี่ยวแตก
ฮะ
เปล่า ลุงไม่พูดเลย ลุงแค่พูดว่าฟาบุรีฟาบุรีเฉยๆใช่
ไม่ได้ยินจริง ผมไม่รู้จริงๆ
ใช่ใช่ใช่
ผมไม่ได้ยินอะไรมานะ
ใช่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 สมอง